สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูรถเข้าใหม่นะครับ เป็นเจ้า Mazda CX-5 ครับ ตัว 2.0S เป็น SUV ยอดนิยมอีกคันหนึ่งนะครับ จากค่าย Mazda คันนี้เป็นสีน้ำเงินครับ สวยเลยคันนี้ เอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ Mazda ก็เป็น กระจังหน้าสามเหลี่ยม รถไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าวิ่งน้อยมาก รถนี้ได้มาสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีการชนเลย คือ Mazda นี่ต้องยอมรับเรื่องดีไซน์เขานะครับทำออกมาได้โฉบเฉี่ยวสปอร์ตมากเลย สวยจริงครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะ2แถวนะครับ จะไม่มีแถวที่3นะครับ ช่องเก็บสัมภาระนี่ค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็จะมีในตัวของ ม่านบังมาให้นะครับ เวลาเรามีวางของเนี่ยบังไม่อยากให้คนข้างนอกดูได้เบาะแถว2นี่สามารถพับได้นะครับ แยก 60-40 เดี๋ยวผมให้ดูแนว กันตามตะเข็บก่อนนะครับ ว่ารถไม่มีการชนเลยคันนี้ สภาพสวยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกยางอะไหล่นะครับ ก็สภาพเดิมๆนะครับ อะไหล่อยู่ครบหมด โลโก้นะครับ Sky Active ไปดูห้องโดยสารด้านในนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เย็บด้วยด้ายแดงให้อารมณ์แบบสปอร์ตมากครับคันนี้ สวยครับ สภาพโดยรวมสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มากรถสมบูรณ์เลย เนี่ยครับ มันจะเป็นปุ่มกดนะครับ เวลาพับใช้งานค่อนข้างง่าย ครับ พับมาได้เรียบเลยนะครับ ทั้งสองฝั่ง ตัวนี้กุญแจก็จะเป็นกุญแจคีย์เลสนะครับ สามารถกดตรงมือเปิดนี่ได้เลย ล็อกกดล็อก แผงข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของควบคุมกระจกนะครับ แล้วก็กระจกหูช้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัดด้วยเป็นสีเงินไทเทเนียมนะครับ แผงข้างก็เป็นหนังดำเย็บด้วยด้ายแดง เบาะนี่จะเป็นเบาะไฟฟ้าด้านคนขับนะครับ ข้างเดียว ตัวเบาะนี่ก็จะแบบเป็นกึ่ง bucket seat นะครับ ให้อารมณ์แบบสปอร์ตครับ แล้วก็จะมีในส่วนของถุงลมนิรภัยมาให้ด้วยตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับ คันนี้วิ่งน้อยมาก ให้ดูนะครับ คันนี้วิ่งอยู่เพียง 31,650 กิโลเมตรเองครับ วิ่งน้อยมากนะครับคันนี้ มาดูตรงพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับควบคุมเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ รับโทรศัพท์ ด้านขวานี่ก็จะเป็น Cruise Control ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม Push Start มาให้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิทยุหน้าจอสัมผัสนะครับ พร้อมกล้องมองหลังมาให้ ครับ แอร์เป็นระบบออโต้มาให้นะครับ สามารถตั้ง ออโต้ได้นะครับ ขยับลงมาตรงนี้ก็จะมีในส่วนของจุดชาร์จไฟ 12 โวลต์ให้ตรงนี้นะครับ 1 จุดครับ ตรงนี้ก็มีส่วนของวางแก้ว เปิดเก๊ะมานะครับ คอนโซลกลางตรงนี้จะเป็นไว้สำหรับวางเหรียญวางเลยครับ สามารถเอาออกได้ก็จะมีจุดชาร์จไฟ 12 โวลต์ให้จุดหนึ่งแล้วก็สายเสียบ USB นะครับ จะอยู่ในเก๊ะกลาง ครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีเป็นถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับ แล้วก็ ม่านนิรภัยมาให้นะครับ จุดหนึ่งครับ รถโดยรวมสภาพสมบูรณ์มากครับคันนี้ไม่โทรมนะครับ เบาะอะไรยังสมบูรณ์อยู่ครับ มาด้านี่ชอบจริงคือดีไซน์ของเขาเนี่ยครับ ให้อารมณ์แบบสปอร์ตมาก โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาแจ้งราคาให้ทราบ มาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูฝากระโปรง นะครับ รถไม่มีการชนนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ แนวตะเข็บต่างๆนะครับ รถสภาพเดิมจริงๆ ตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นตัวเครื่อง Skyactiv เบนซิน 2,000 ซีซีครับ สามารถใช้ได้น้ำมันถึง E20 แล้ว สำหรับเจ้า Mazda CX-5 ตัว 2.0S นะครับ ปี 2014 ตัวนี้นะครับ ตั้งราคาไว้อยู่เพียง 549,000 บาทครับ ลูกค้าท่านใดที่ดูและสนใจนะครับ สามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ 064-1188-887 ครับ ขอบคุณครับ